เห็นไหมคะ น้ำยาขนมจีน ที่ว่าหนูเอาคั่วกลิ้งไตปลาแห้งมาเฮ็ดนะ ที่หนูเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะจ๊ะเทื่อนึง วันนี้ไม่มีวิธีทำนะคะ สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนจ้ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจ้ะมื้อนี้สิพามากินหยังหนูห่างหายไปหลายมื้อเด้หนูยุ่ง <laughs> จักเพิ่นยุ่งอีหยังดอกมื้อนี้หนูพากินมื้อนี้มีหยังผักกาดจอง ถั่วฝักยาวกะหล่ำสะระแหน่อยู่สวนจ้ะเก็บมาจากสวน มาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเริ่มจั่งใดล่ะบัดทีนี้สมาหลายเถอะอุยุอาญะเห็นปะคะใส่กรอกนำค่ะ ใส่กรอกของน้องเฮงค่ะมันยังได้ซื้อมากินคนก็กินนำกันเนาะหมากับคนกินนำกันแหละ จริงๆนะมันก็ของคนนี่แหละ แต่ว่าหนูซื้อมาให้ลูกชายหนูกิน หายังเทียมเรากินยากสีแหงนๆจักหน่อยเนาะนี่จ้าผักกาดจองค่ะผักถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวนี้ของสาวเพชรบุรีหมู่บ้านพี่ซื้อของเพิ่นมาอวบๆพอดีห่านแม่ยาบ่มานะจ๊ะห่านแม่ยาบ่มาเลยได้ไปซื้อห่านเพิ่นกับกะหล่ำจ้ะห่านเพิ่นก็ขายของหลากหลายเด้อจ้ะอยู่ตลาดนัดกทมไปอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้ะกินได้เรื่อยๆค่ะกินมันเบิดการโดดเผ็ดโซตายได้เนี่ย มันก็คือแกงไตปลานั่นแหละค่ะวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันหยุดที่ไม่ได้เปิดร้านทำผม แต่เป็นอีแจ๋วบักทั่วค่ะแนมเห็นเส้นข้าวปุ้นบ่ล่ะอุยุอาญะอยู่เนี่ยดีดใส่ตาซะเนาะกะสิมีคนถาสมน้ำหน้าอยู่เด้เนาะ เพิ่งจะเฮ็ดเวียกแล้วค่ะ ทุกคน วันนี้หนูมาเล่นของ รีบแคปนะคะ ก่อนที่มันจะล้ม เอาเบิ่งซอยนู้นเนี่ย เห็นไหม แล้วแต่ดวง ดวงไผดวงมันเด้อจ้ะ บ่ได้มาใบ้หวยเด้ แค่เป็นแนวทาง ไมค์บ่เปิด <laughs> มันสิดังบ่ล่ะ ไมค์บ่เปิด หนูไม่ได้ลงคลิป 3 วัน เดี๋ยววันนี้ถ่ายเสร็จ จะพยายามตัดต่อลงให้ทันนะคะ ผักก้านจอง บางบ้านเขาจะเรียกผักก้านจอง แต่บ้านหนูเรียกผักพาย ซื้อฮ้านน้องไส้หลาเมื่อวานนี่ ฮ้านผู้บ่าวอยู่หมู่บ้าน กทม. นั่นแหละค่ะ ตลาดนัดวันอาทิตย์ ถ้าเอามาลวกมันจะไม่ขมค่ะ กินสดมันจะขม ขมปะแล่มปะแล่มอ่ะ มื้อนี้ปากแดงๆ เนี่ย ภาษีว่าวันหยุดทำไมปากแดง ภาษีว่า อ้าว คือยาวแท้มึงเนี่ย สิบ่ดีใส่ตาบ่หึ นอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง ตื่น6:30ตื่นมาเมื่อเช้าก็ไปขัดห้องน้ำ เก็บห้องข้างใน ห้องนอนนะคะ เก็บห้องนอนแล้ว ยังเหลือห้องนี้ค่ะ ห้องทำผมเนี่ย ยังไม่ได้เช็ดโคมไฟ ถั่วฝักยาว สมัยอยู่อุบล อีแม่พาขายขนมจีน แต่ว่าเฮ็ดแบบเนี่ย กินกับข้าวปุ้นมันยังแซ่บ ถ้าตัดเป็นท่อนๆมันไม่อร่อย แผนกซอยบักถั่วเด้หนู ซอยบักถั่ว จับเส้นขนมเส้นให้มันเป็นแพ ใส่เข่ง อีพ่อเป็นคนบีบ อีแม่เป็นคนเฮ็ดน้ำยา อยู่ตรงเฮียน จับเส้นแล้วก็ไปหั่นผักให้เลา แต่ส่วนมากแล้ว สมัยก่อนนี่แม่หนูเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นขายอ่ะ บ่ค่อยได้เอาไปหาบขายดอกค่ะ เพราะเขารู้ว่ามื้อนี้บ้านยายพาเฮ็ดข้าวปุ้น เขาเจ้าก็มาจองไว้ค่ะ เพราะว่าบ้านหนูเฮ็ดเส้นขนมเส้นเอง หมักตั้งแต่ยังเป็นข้าวสาร ใช้เวลาประมาณเกือบเดือนเด้ ก็จะได้บีบออกมาเป็นเส้นขนาดนี้ สมัยตะกี้ก็หาบน้ำเอาเนาะ โอ้ย คันได้เฮ็ดข้าวปุ้นเนี่ย ใช้น้ำเปลืองเปลือง ได้ไปหาบ ไปโยกน้ำบาดาล อยู่วัดนั่นค่ะ หาบมาใส่ตุ่ม ไส้กรอก เจ้าของนอนอยู่พุ่น เจ้าของไส้กรอก คลิปนี้ก็ที่มาไวเค็มไวหน่อยนะคะ กินรีบ หนูบ่ทันแล้วเวียกหนูอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงค่ะ น้ำมันเบิดการดอก กินข้าวปุ้นแล้วคึดฮอดอีพ่อกับอีแม่ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ นะเมื่อกี้สว่างโล่เลย มืดละ2 วันที่ผ่านมา กรุงเทพฝนตกนะคะ ก็จะเป็นจักฤดูยังหรอกวะ บักทั่วแบบนี้ตำแซ่บเนาะ เนื้อมันหลาย นอนไหนเบิดมื้อเบิดคืน ฝันพร้อมเด้ คือส่งฝนสิตกแท้ แฮงบ่ทันได้เก็บผ้าอยู่ ฟ้าวกินหนูสิฟ้าวไปตัดต่อคลิปลงค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดงานบ้านต่อ คือกินคือหิวแถวสิว่าเนาะ หิวค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะร่วมกัน หนูฝันไว้ เดี๋ยวหมู่ก็ลงมากิน เมื่อเช้าหนูกินกาแฟร้อนแก้วเดียว โดดๆเลย ไม่มีขนมปังไม่มีอะไรเลย กาแฟแก้วเดียว หอดบ่ายสองกลับ ถ้าได้เฮ็ดเวียกนะมันก็สิลืมเวลากินเสีย สุดท้าย ซดน้ำโซ่จักมัดกันเด้อ <laughs> น้ำข้นๆเด้อค่ะ หนูสิไปละจ้ะ เกลี้ยงตับ หิวนำแหละ หลายเติบเด้อนี่มันบ่หลายเด้ นะคะว่าเด้อ เห็นดูเล็กๆอย่างนี้ไม่เล็กนะคะ เห็นบ่มันใหญ่กว่าหน้าหนูพุ่นเด้ แต่เราก็เน้นผัก เพราะเรากินมื้อเดียวไงคะ เรากินแค่นี้แหละ จังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะจ๊ะที่เขามารับชม หนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนำในเด้อจ้า คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก็น่าจะไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า ทุกคนเห็นไหม เห็นหรือยัง?